ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศรถเกี่ยวข้าวมะลิ ดกข 15 พี่น้อง หาเก็บบรรยากาศพลางๆ แล้วก็จะพาพี่น้องมารายงานราคาข้าวนำ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย กลับมาพ้อกันมื้อนี้วันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 2568 พี่น้อง ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอพี่น้อง โอ้ย มื้อฝนตกมา ลมมาพี่น้อง ข้าวเริ่มล้มแล้วพี่น้อง แปลงนี้ก็เป็นมะลิ 105 พี่น้อง นี่ขนาดเพิ่งจะลมพี่น้อง ฝนตกมื้อคืนพี่น้อง กะบ่แฮงปานใด แต่กะมีลมพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคาข้าวมะลิ กข 15 ข้าวเกี่ยวสดพี่น้อง โซนจังหวัดสุรินทร์มื้อนี้ มาพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมารายงานราคาข้าวเปลือก กข 15 ข้าวเกี่ยวสดโซนจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็มีราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดประจำวันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 2568 พี่น้อง มื้อนี้ สกต. อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ราคาเพิ่นรับซื้ออยู่ที่ 11 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง หรือตันละ 11,200 บาทพี่น้อง ส่วน สกต. ชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ มื้อนี้รับซื้อราคาสูงอยู่ที่ 12 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ตันละ 12,500 บาทต่อตันพี่น้อง ส่วนร้านนิพนธ์บ้านกาลัน อำเภอศรีขอรภูมิ มื้อนี้เพิ่นซื้อข้าวเกี่ยวสด กข 15 มื้อนี้ราคา 11 บาท 50 สตางค์ ตันละ 11,500 บาทต่อตัน ส่วนข้าวตากแห้งเพิ่นซื้อที่กิโลกรัมละ 14 บาท หรือตันละ 14,000 บาทต่อตันพี่น้อง อำเภอลำดวนมื้อนี้ข้าวมะลิ กข 15 ราคาซื้อที่ 11 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม ตันละ 11,200 บาทต่อตันพี่น้อง ร้านปอพืชผลบ้านตาเมาะพี่น้อง ส่วนตำบลตาอองมื้อนี้ โรงสีตำบลตาอองซื้อที่ 11 บาท 30 สตางค์ ตันละ 11,300 บาทต่อตันพี่น้อง มาต่อที่ สกต. เกษตรวิสัยร้อยเอ็ด มื้อนี้ซื้อราคาสูงที่ 12 บาท 50 สตางค์ ตันละ 12,500 บาทต่อตันพี่น้อง ศรีสะเกษ อำเภอกันทรลักษ์ มื้อนี้ซื้อกิโลกรัมละ 11 บาท 30 สตางค์ ตันละ 11,300 บาทต่อตันพี่น้อง โคราชมื้อนี้รับซื้อกิโลกรัมละ 11 บาท 30 ตังค์ ตันละ 11,300 บาทต่อตันพี่น้อง มาสิสกต.อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้ซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 25 สตางค์ตันละ 11,250 บาทต่อตันพี่น้องถ้าเข้าบ้านแขมตำบลบ้านแขมอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลมื้อนี้ซื้อที่ 11 บาท 40 ตังค์ตันละ 11,400 บาทต่อตันพี่น้อง อำเภอกะสังบุรีรัมย์มื้อนี้ซื้อที่ 11 บาท 50 ตังค์ตันละ 11,500 บาทต่อตัน นี่ก็เป็นราคาข้าวมะลิกข15ข้าวเกี่ยวสดพี่น้อง ราคาประจำวันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 2568 พี่น้อง นี่กะหน้าแปลงอยู่ในหมู่บ้านพี่น้อง หน้าข้าวมะลิกข15เพิ่นก็จะเกี่ยวเร่งมืดตึ๊บมาเลยพี่น้อง เกี่ยวหนีฝนบ่พี่น้องจะทันบ่นี่พี่น้อง ช่วงนี้ ในจังหวัดสุรินทร์สกต.มื้อนี้ให้ราคา 11 บาท 20 สตางค์เพิ่นก็จะเอาไป กองตากอยู่สกต.พี่น้องเว้าง่ายๆเอาไปขายข้าวสดที่สกต.มาจะได้ราคาได้ถ้าฝนมากะถือหักค่าความชื้นเพิ่มอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะจะทันบ่พี่น้อง มาพี่น้องจะพาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดประจำวันที่ 27 ตุลาคม ว่าจังหวัดไหนมีราคาเป็นจังไดแน่พี่น้องมื้อนี้เพชรบูรณ์มีราคาปรับขยับขึ้นมา100 บาทต่อตันพี่น้องอยู่ที่ราคา 5,300 ถึง 5,700 บาทต่อตัน นครสวรรค์มื้อนี้ปรับลดลง100 บาทต่อตันพี่น้องราคาอยู่ที่ 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตัน ส่วนจังหวัดอื่นๆราคายังนิ่งคงที่บ่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครมื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันพี่น้องกาญจนบุรีมื้อนี้ราคาอยู่ที่ตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันกะราคาคงที่ฉะเชิงเทรากะราคาอยู่ที่ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันพี่น้องชัยนาทมื้อนี้ราคานิ่งอยู่ที่ 4,900 ถึง 5,300 บาทต่อตันนครนายกกะนิ่งอยู่พี่น้อง 4,900 ถึง 5,300 บาทต่อตันนนทบุรีมื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันกะราคาคงที่ นครปฐมมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันราคาคงที่พี่น้อง ส่วนเพชรบุรีมื้อนี้ราคานิ่งอยู่ที่ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันลพบุรีกะราคาคงที่อยู่ที่ตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน สิงห์บุรีกะราคาอยู่ที่ 4,900 ถึง 5,300 บาทต่อตัน สุพรรณบุรีมื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันกะราคานิ่งอยู่พี่น้องราชบุรีมื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันกะคงที่ พระนครศรีอยุธยามื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน กำแพงเพชรมื้อนี้ตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันพี่น้อง พิจิตร 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันพี่น้อง พิษณุโลกมื้อนี้ราคานิ่งอยู่ที่ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันพี่น้อง แล้วก็อุตรดิตถ์มื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน กะราคาคงที่ ส่วนนครศรีธรรมราชราคาอยู่ที่ตันละ 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตัน นี่ก็เป็นราคาข้าวเกี่ยวสด ข้าวเจ้านาปรังประจำวันที่ 27 ตุลาคม 2568 พี่น้อง ข้อมูลนี่ก็ได้มาจากสมาคมโรงสีข้าวแห่งประเทศไทยพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตราคาข้าวพี่น้อง ประจำวันที่ 27 เนาะพี่น้อง ก็เก็บบรรยากาศรถเกี่ยวข้าวมะลิ กข 15 ข้าวนาปีพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพี่น้อง เอา สำหรับท้ายนี้ก็บ่มีหลายพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมคลิป ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ